ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเกม Mist Survival กันอีกใน part ที่ สาม เลยนะครับผม ก็วันนี้เรามีรถของเราใช่ไหมที่ยังเอ่อสร้างไม่เสร็จเลย อ้าว ใครมานอนหน้าบ้านกูอีกแล้วเนี่ย <laughs> รถของผมเนี่ยก็ประมาณนี้ เอ้ยศัตรูเยอะมากเนี่ยริมบ้านผม เก็บก่อน เออ ลืมดูว่ามีซอมบี้มาหาเรา เออครับ ก็คือรถของผมเนี่ยใส่ล้อไปสี่ล้อแล้วเนี่ย แต่ปัญหาของมันก็คือยังไม่มีเครื่องยนต์ โอเค ส่วนถังน้ำมันเนี่ยเรามีบ้างแล้ว ผมกะว่าจะไปหาเครื่องยนต์มาหน่อยแล้วกัน เพื่อที่จะมาขับเคลื่อนในรถยนต์กระบะของเราคันนี้วิ่งไปได้ไง นี่ปิกอัพคันโกใหญ่โตโกรสไตล์อืมเอาละฮะ เดี๋ยวผมขอไปหาเออเครื่องยนต์ก่อน ว่าแต่กูต้องไปหาที่ไหนวะเนี่ย น่าจะข้างบนนี้แหละ ลองเดินไปดูครับ เดินไปเดินมาเพื่อที่จะหาไอเขาเรียกว่าอะไรนะเออเครื่องยนต์ ก็ยังไม่เจอเครื่องยนต์ครับ แต่มาเจอบ้าน ซึ่งบ้านอยู่ตรงนี้ว่ะ เอาวะลองขึ้นไปดูซิบ้านนี้เราเคยมาหรือเปล่า ยังเว้ยยังไม่เคยมา เปิดประตูดูซิข้างในบ้านมีอะไรบ้างแม่มีของให้ข้าอีก หยิบมาเลย หยิบมาเลย โอ้โหมีดมีดเอาเป็นว่าไว้ตรงนี้ก่อนเลยกัน มีดเรามีเยอะเลยนะ โอ้ห้องนี้ก็ว่างเปล่า โอเค ถือว่าบ้านนี้เราแค่มาเวียนไว้ก่อนนะยังไม่อยู่กัน แล้วก็อย่าลืมปัจจัยหลักของเราก็คือเครื่องยนต์ คือ อี พี นี้ผมจะทำเครื่องยนต์ให้ได้ เพื่อที่จะขับเคลื่อนรถยนต์ของผมให้เดินหน้าไปได้ อี พี นี้ต้องทำให้ได้ เรามีเป้าหมายแล้วครับผม เป้าหมายวิวพุ่งชนครับผม ชนให้เละเลย <laughs> เออ ตรงนี้ยังไม่เคยมานะครับ เออ ยังไม่เคยมา ลักษณะก็ประมาณนี้แหละ ไหนดูซิ เออ ข้างหน้านู่น ข้างหน้านู่น มันมีอะไรไหมข้างหน้านั่นอ่ะ มันแคมป์มันทักอย่าง เอ้ย กิ่งไม้เก็บไว้ก่อน ไว้ทำไอ้ที่ย่างปลา เฮ้ย ไม่ใช่ที่ย่างปลา ที่ทำอาหารนะครับผม นี่ตากแห้ง ต้องใช้สติ๊กท่านผู้ชมครับ แล้วก็อันนี้ห้าชิ้น เชือกด้วยเหรอ เชือกต้องใช้อะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย ถ้าจะใช้เชือกแป๊บดึงนะ ผมจำไม่ได้ท่านผู้ชมครับ ว่าจะใช้เชือกเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์อะไร แต่ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะมีใบไม้ แล้วก็อะไรอีกสักอย่างนี่แหละ ซึ่งการคราฟเชือกนี่ต้องคราฟที่เอ่อโต๊ะ workbench ครับผม ก็คือโต๊ะคราฟแหละ
No.
เอาละ ระหว่างนี้เราก็ไปหาเครื่องยนต์กันก่อนเลยกัน เดินไปเดินมา เหมือนแถวแถวนี้เราเคยมาแล้วนี่หว่า ใช่หรือเปล่าวะ ลองดูซิ ถ้าที่เราเคยมาแล้วอ่าลองดูก่อน มันเคยมาแล้วท่านผู้ชมครับ มาแล้วตรงนี้เราเคยมาลุดของเรียบร้อยแล้ว นี่ไหนดูซิได้อะไรบ้าง โอ้ จะเต็มสล็อตอีกแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปหาข้างบนเขาเขานู่นดูดิจ้ะดูนะครับว่าจะมีหรือเปล่าไอเอ่อเครื่องยนต์เนี่ย เดินไปเดินมากูย้อนกลับมาที่เดิมที่กูเกิดครั้งแรกแล้วเนี่ย <laughs> เออ เดินไปเดินมา อ่า กล่องนี้เรามีด้วยเดี๋ยวค่อยเอากล่องนี้กลับไปไหมกล่องนี้จะมีเชื้อเพลิงอยู่ด้วย อุ้ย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 เก็บมาก่อนเก็บมาก่อน ตู้นี้ล่ะมีอะไรหรือเปล่าในตู้ไม่มีอะไร เราว่าเอากล่องในกระเป๋าเนี่ยไปใส่ในตู้ดีกว่าไหมหยิบมาใส่เลยไอ้พวกนี้อย่าไปแบกให้มันเยอะให้มันหนักเกินไปคุณผู้ชมครับประมาณนี้จากนั้นเราก็แบกตู้ไปเรื่อย <laughs> โอ้เดินไปเลย ผมจำได้ว่าเราเคยเจอไอ้พวกกล่องพวกเนี้ยไอ้พวกตู้เนี่ยตู้เขาเรียกตู้ล็อกเกอร์เออแม่กว่าจะเรียกถูกนึกมาก เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไก่ไก่อีไก่อีไก่อีน้องไก่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ขอเก็บผ้างนี่ก่อนเหมือนจะเคยเก็บหลายรอบแล้วเนี่ยอ๋อแต่เก็บไม่ได้ไงตอนนั้น อ่านี่ไงเก็บไปแล้วอีไก่อู้ยเหวเหวเหว เราก็ต้องหาเครื่องยนต์ไปก่อนนะครับตอนนี้หาเครื่องยนต์ยากมากการหาเครื่องยนต์ก็หาที่ซากรถนี่แหละ เออไม่มีอะไรงั้น เอ้ยเฮ้ยเราเอ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อใบไม้น่าทำเชือกได้แล้วก็ตรงนี้มีล้อรถโอ้โหเสียดายอีกบังเอิญล้อรถเรามีเยอะแล้วว่ะแต่ว่าเอามาเผื่อๆไว้เผื่อเราจะได้ขับรถคันใหม่ๆเออเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนฝากเอาไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนตรงนี้มีอะไรไหมอ้าวกระสุนคุณผู้ชมครับกับเครื่องดื่มแล้วก็ยาแก้ปวดใช่ไหมเนี่ย อ่าแล้วก็เครื่องยนต์มีหรือเปล่าเนี่ย เอเชียท่านผู้ชมครับผมเจอเครื่องยนต์แล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยใช้เวลายี่สิบนาทีในการถอดเครื่องยนต์จัดมาเลยพี่น้องชาวไทยทุกท่าน <laughs> แล้วก็อย่าลืมเอาน้ำมันมาด้วยนี่รูดน้ำมันหน่อย น้ำมันต้องสองลิตรนะครับเยอะมากอ่ะ โอ้โหจัดมา โอ้โห ในที่สุดเราก็เจอเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้ว <laughs> หัวเราะแบบอุบาทมาก ข้างในนี้มีอะไรไหมเศษผ้าเอามาสิเอาเราหยิบกล่องนี้มาอะไอไอชั้นเนี่ยข้างบนเนี่ยเราเคยเดินไปแล้วนะครับ คือแถวบริเวณนี้เราเคยมาแล้วแต่ยังสำรวจไม่หมดเลยเอ้ยอีกวาง อีกวางอีกวางแม่อีน้องกวางเนี่ยก่อน อ่ะเราหยิบของจากในกระเป๋าเล็กมาใส่ในตู้ล็อกเกอร์ก่อนนะครับบอกว่าตู้ล็อกเกอร์เนี่ยใส่ได้เยอะกว่า และสุดท้ายของที่เราเก็บไว้ก็เต็มเรียบร้อยส่วนกระเป๋านี้ก็ว่างเปล่าเราจะยกตู้ล็อกเกอร์นี้กลับไปที่ฐานของเรานะครับผมที่มีรถจอดอยู่ก็คือกระบะปิกอัพคันนั้นนะครับเราต้องเอาเครื่องยนต์ไปใส่ในเครื่องรถยนต์เออถูกต้องแต่ว่าแต่ไปฟังไหนวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะกลับไปที่เดิมแล้วกันเพื่อที่จะกลับไปหารถยนต์ของเราที่เป็นอู่นะครับไปกันเลย เดินกลับมาตรงนี้แล้วครับผมก็ทางที่เราจะเดินไปที่เฮ้ย โ <laughs> ท่านผู้ชมครับเหมือนผมจะเห็นศัตรูตัวฉกาจของผมอีกแล้วแม่ อี พี ก่อนอันนี้ก็เราเพิ่งล่าหมีไปนี่ว่า ไอ้หมีนั่นมาจากไหนวะเนี่ย หรือว่ามันเกิดใหม่เฮ้อ มันสปาวกันมาใหม่หรือเปล่านั่นไงนั่นไง ผมคิดว่าเราต้องเดินอ้อมมาแล้วครับ อ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งครับผมเพื่อป้องกันที่จะปะทะกับมัน นี่ถ้าเราสู้กับหมีมีตบหมีตบเราแค่ครั้งเดียวกูก็ตายนะเนี่ยโอ้โห หนักกว่าซอมบี้อีกไอตัวหมีเนี่ย คือซอมบี้เนี่ยต้องตีเราประมาณสองหรือสามครั้งนะถึงจะตายผมคิดว่านะแต่ไอตัวหมีเนี่ยตบกูครั้งเดียวกูว่าเดี้ยงแล้วแหละ <laughs> ดูขนาดตัวสิครับจะไม่เดี้ยงได้ไงใหญ่สักขนาดนั้นเดินอ้อมมาสิครับจะไปกลัวอะไรล่ะเฮ้อ ไหนเอ็งอยู่ฝั่งนู้นข้าอยู่ฝั่งนี้นี่นะฮ่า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  ในที่สุดรถยนต์ของข้าก็พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วอะ เอาที่สุดเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเอากล่องไปไว้ในบ้านก่อนเลยกันวางเปิดประตู หยิบกล่องมาจากนั้นก็เดินถอยหลังเอ้ยเข้ามาได้อยู่หมุนหาทำเลที่ตั้ง เอาละ เราจะตั้งมุมไหนดีมุมซ้ายมุมขวาเอามุมนี้เลยกันฝั่งนู้นมันรกแล้วเยอะเกินแล้ว แล้วก็วางเรียบร้อยปิดประตูก่อน มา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  ท่านผู้ชมครับผมไม่ทราบว่าไอเนื้อพวกนี้ที่ผมเก็บไว้เนี่ยมันจะเน่าหรือเปล่าซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ถ้าเราจะเอาเนื้อมาใช้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับคือผมต้องคราฟไอตัวนี้นะพวกไอเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อพวกเอ่ออุปกรณ์สร้างอาหารทำอาหารเนี่ย cooking pot พวกเนี้ยมันต้องมี metal สองเชือกสอง stick เนี่ย stick เนี่ยทำไงวะเนี่ยผมจะมี stick หรือเปล่าเอาละเอา stick มาสัก ห้าเลย craft มาสิใช้เวลาแปดนาทีรู้สึกเหมือนของมันจะเด้งออกมานะนั่นไงออกมาตั้งหน้าเลยเออไม่เป็นไรครับผมถือว่าตั้งกองกันก็แล้วกัน หลังจากนั้นเราก็ craft อะไรต่อ มีอันนี้เชือกครับผู้ชมครับเชือกที่กล่องต้องทำที่เอ่อโต๊ะ workbench อย่างเดียวเลยครับผมเชือกนี่เชือกเชือก อยู่ไหนเชือกเราไม่สามารถ craft เชือกได้ท่านผู้ชมครับผมจำได้ผมเห็นแวบๆแบบไม่รู้อยู่ไหน ว่าถ้าเราจะ craft เชือกเนี่ยต้องใช้อะไรจำไม่ได้แล้ว เอ่อท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ยังหาไม่เจอเลยว่าถ้าผมจะ craft เชือกเนี่ยต้อง craft ตรงไหนยังไงไม่ทราบเหมือนกันใครรู้ก็บอกแนะผมนะแนะนำผมหน่อยนะซึ่งตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยอีหอยหลอดเอ้ย มันไส้จริงๆเลยมาติดอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราไม่รู้ไม่ทราบเนี่ยแต่เราก็มีเชือกอยู่ไม่กี่เส้นนะครับที่เราสำรองไว้เดี๋ยวลองหาดูก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเสียดายของไงเดี๋ยวเนื้อมันเน่าถ้าเราไม่มาประกอบอาหารเนี่ย ไหนดูกรานเชือกอยู่ไหนมีหรือเปล่าเนี่ยกูได้หยิบมาหรือเปล่า หาไม่เจออีกแล้วไอ้หอยหลอดเอ้ยคือกูไม่รู้จะคราฟเชือกวิธีไหนโอเคช่างแม่งมันก่อนครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอารถของเรามาใช้งานก่อนดีกว่านี่อุตส่าห์ไปหาเครื่องยนต์อยู่ตั้งนานนี่เรื่องมันเลยยัดเครื่องยนต์ลงไปเลยเครื่องยนต์ วี แปด ครับผมความเร็วสูงเออประมาณว่าขี่ม้าทะลุไฟดูดหมอยทะลุฟ้าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มั่วจริงๆเลยกูเอาละหลังจากนั้นเราก็ใส่ถังน้ำมันไป ดุดๆๆๆพร้อมใช้งานหรือยัง จัดเข้าไปตอนนี้เราก็เริ่มทำงานให้น้ำมันก่อน พร้อมแล้ว เอาละ รถพร้อมทำงานหรือยังวะเนี่ย เรามาลองขับดูไหมเดี๋ยวก่อนอื่นเราเอาของมาไว้ในตู้เซฟของเราก่อนดีกว่า เรียบร้อยครับผู้ชมเราเอาของมาไว้เรียบร้อยจากนั้นเราปิดประตูบ้านแล้วก็ขึ้นรถของเรากันไหมแม่กูจะขึ้นฝั่งนี้ได้ไงประตูรถอยู่ฝั่งนี้ปิดประตูก่อนนี่ฝั่งคนขับอยู่ฝั่งนี้กด F เพื่อขับเอาละเราจะแค่ขับรถแล้วท่านผู้ชมครับ ดีใจเยี่ยวเล็ดเลยครับผมเอาละ ตอนนี้กด E เพื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ เอาละได้ยินเสียงเครื่องยนต์หรือเปล่า กดอีกครั้งเพื่อดับเครื่องยนต์โอเคส่วนกด F เพื่อออกจากรถเหรอกูไม่กดกด R เพื่อเปิดไฟได้ Space Bar เพื่อเบรกโอเคเหมือนกูมาเรียนขับรถเลย <laughs> โอเคครับชมครับตอนนี้สตาร์ทรถเรียบร้อยอ้ายกูขับได้แล้วโอ้ยเชี่ยโคตรดูดีเลยยี่เอาละคราวนี้ผมไม่กลัวแล้วคราวนี้เราจะไปเอาของที่ไหนก็ได้ขับรถได้แล้วอุ้ยเชี่ยซิส เอาละจากนั้นเราก็ขี่ไป บูดบูดบูด โอ้โห ดีใจมากกู เอาละ เหลือเก้าลิตรบิดให้เต็มที่ ซึ่งข้างหน้านี้เรายังไม่เคยไปเลย ต้องซิกเซ็กหน่อยนะครับทางนี้โคตรดุเดือดได้เลยโอ้ยโอ้ย ขี่รถเหมือน ต้องออฟโรดใช่ไหมเนี่ยเป๊ะโอ้ยดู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  ถ้าเราไปชนเนี่ยมันจะพังหรือเปล่า ไม่ทราบเหมือนกันครับ นั่นนั่นนั่นข้างหน้านี้เป็นบ้านใครโอ้ยท่านผู้ชมครับโจรโจรโจรโอ้โหโจรโอ้โห ชิบหายโอ้โห ผมนึกว่าใครออกมาต้อนรับผมที่ไหนได้โจรนี่หว่า แป๊บหนึ่งนะ กูไม่ยอมมึงหรอกในความปลอดภัยของผมเดี๋ยวผมจะ แอบรถไว้ข้างทางก่อนจากนั้นก็ลงจากรถกัน แล้วก็ เหมือนจะเห็นคนเดินเพ่นพ่านอยู่เลยเห็นสองคนใช่ไหม สามอุ้ย โอเคสี่ เอาละเดี๋ยวผมกด save ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อความปลอดภัยตัวเองหลังจากที่ผม save เรียบร้อยตอนนี้ผมก็จะเดินเลียบเรียบไปดูหน่อยครับว่า บริเวณนั้นมีกี่คนตรงนี้น่าจะเป็นบ้านของโจรแน่เลย แม่กูก็เป็นคนเหมือนกันนะทำให้กูอยู่ด้วยพวกมึงวะเออถ้ามึงช่วยกันนะช่วยกันน่ะคงจะอยู่กันได้นานกว่านี้ไม่ต้องมานั่งหนีซอมบี้หน้าโง่พวกนี้อยู่ เออแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เห็นหนึ่งคน ซึ่งถ้าเราไปยิงกับมันเนี่ยผมว่าผมแพ้แน่กำลังกองกำลังของมันจะเยอะกว่ามันมีอยู่ประมาณ ห้าหก คนนะครับ นี่เห็นหนึ่งคนนะครับ หนึ่งคนแค่หนึ่งคนอยู่ตอนนี้ ระวังหน่อยนะ อยู่ไหน หนึ่งคน ออกมาซิ ตอนนี้กูเข้าใกล้มากใกล้จนน่ากลัวเลย นี่ถ้าผมวิ่งเข้าไปเนี่ยตายหรือเปล่าเนี่ย มันต้องมีอีกครับผมเมื่อกี้ผมขี่ผ่านมาประมาณที เห็นหลายคนอยู่อะ โอ้ย ใกล้มากแล้วกูใกล้มากแล้วเนี่ย ใกล้มากแล้ว เห็นหนึ่งคนเห็นหนึ่งคน ซึ่งถ้าผมยิงมันเนี่ยมันจะตายหรือเปล่า ไม่เอาดีกว่ากู กลับดีกว่าโอ้โหกระสุนกูก็มีน้อยไหนต้องสู้กับหมีไหนต้องสู้กับโจรอีกโอ้ย บางทีก็โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเอาละก็ยังดีวันนี้ที่เราได้ขับรถยนต์เอามาขับเล่นได้โอ้โหสตาร์ทเครื่องก่อน เอาละจากนั้นถอยรถโอ้โห บ้านข้างหน้านี้มีใครอยู่หรือเปล่า มีใครอยู่หรือเปล่า เงียบเชียบแบบนี้น่าจะไม่มีคนอยู่นะครับสตาร์ทเครื่องและเพื่อที่จะขี่ข้างหน้า ไปกันเลยบูนบูนระหว่างทางไปเนี่ยเราก็หารถเก่าๆแล้วก็ดูดน้ำมันไปเรื่อยๆถ้ามีถังน้ำมันสองถังนี่จะดีนะเราจะได้สลับกันใช้งาน สตาร์ทเครื่องก่อนแล้วกดออกจากรถเลย จากนั้นเราก็เอาถังน้ำมันออกมา โอ้ กูถังน้ำมันออกมาแล้วเนี่ยยังสตาร์ทเครื่องได้อีกเหรอเออบ้าจริง เอาละ แถวนี้มีซากรถหรือเปล่าเห็นอยู่คันหนึ่ง มา ตรงนี้มีน้ำมันหนึ่งลิตรจัดมาหน่อยดูดดูดครับผมอย่างนี้ต้องดูดครับผมเรื่องดูดไว้ใจผมอะแต่เรื่องผมไว้ใจหวีเออถูกต้องแล้ว นี่ อ่ะตรงใบไม้เก็บมากรานแบบมากราน ผมจำได้ว่าการคาบเชือกเนี่ยใช้ใบไม้เดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลใหม่นะครับไอ้เชี่ยกูลืมหยิบถังน้ำมันมา <laughs> เกือบไปแล้วเนี่ยดีนะที่ถ้าเราไม่ไปเปิดเจอรถอีกคันนึงเนี่ยไปเปิดรถอีกคันนึงเพื่อจะดูดน้ำมันเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าเราลืมถังน้ำมันจู๊ดตุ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 ๊ดตอนนี้เป็นสองลิตรนะครับโอ้โหสองลิตรเต็มที่ โอเคเอากลับมาจากนั้นเราก็ดูฝาท้ายสิโอ้โหมีของด้วยแบตเตอรี่เดินมาเรื่อยๆตรงนี้ต้องระวังนะครับเผื่อจะมี กองโจรอยู่นะครับเพราะข้างหน้าเป็นเหมือนเต็นท์เลย ไม่รู้ว่าว่าเต็นท์อะไร แล้วข้างหน้านู้นจะเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ทราบว่ะแต่ตรงนี้ต้องมีอะไรแน่ๆแล้วทหารเนี่ย ไหนดูสิ โอ้โหข้างหน้ารู้สึกว่าจะเป็นเหมือนแบบ กองกำลังทหารตั้งค่ายอยู่อ่ะแต่ไม่รู้จะมีทหารหรือเปล่ากูคิดมากไปหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ เปิดดูข้างหลังนี่กันอ้าวนี่มา โอเคเดี๋ยวผมจะเดินแบบช้าๆไปเรื่อยๆซึ่งตอนนี้เรายังไม่เห็นคนเลย แถวนี้น่าจะไม่มีคนหรือเปล่าแต่ก็อย่าชะล่าใจไปนะอันตรายอาจจะมาแบบไม่รู้ตัวก็ได้พื้นที่ตรงนี้เป็นเหมือนพื้นที่ที่มีกองกำลังปะปนอยู่อะ มันเหมือนจะมีอะแต่ก็ไม่มีเพราะมันมีเออบังเกอร์แบบดูดีมากอะ มีโจรหรือเปล่า สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้มีโจรหรือเปล่าเอ้ย เหมือนเราจะเห็นปืน อันนั่นแน่เสร็จกรูเฮ้ยได้ปืนใหม่อีกแล้วดูสิเอามา มันคือปืนอะไร เสร็จโจร มันคือปืนอะไรท่านผู้ชมครับดูสิโอ้เดี๋ยวดูก่อนนะครับนี่ปืนของทหารนี่หว่าโอ้ เอ็ม โฟร์ ไรเฟิลโอ้โห เชียเชียเชียไอ้ที่หนักกว่านั้นอีกก็คือกูไม่มีกระสุนมีแต่ปืน <laughs> ดีใจเกินกว่าเหตุทั้งๆที่มีแต่ปืนแต่ไม่มีกระสุนเพื่อ น่าจะเรามีกระสุนที่บ้านเรานะครับ เอาละ อันนี้เป็นบังเกอร์ก้อนหินโอเคแถวนี้น่าจะไม่มีใครจริงๆแหละนะดูจากสถานการณ์แล้วเงียบสงบแต่ต้องระวังนะครับอย่าชะล่าใจไป บนรถทหารนี้มีล้อรถอีกหนึ่งซึ่งล้อรถเนี่ย เอาไปดีไหม เราไม่ต้องเอาไปก็ได้มั้งเพราะเรามีรถอยู่แล้วตรงนี้มีกล่องอยู่เป็นกล่องเหมือนเก็บสัมภาระซึ่งไม่สามารถเก็บได้กูก็คิดไปแบบนั้นแหละน่าจะเก็บได้บ้าง งั้นเราก็มาอีกฝั่งหนึ่งครับชมครับตรงนี้จะเป็นที่สูงกันอ่ะขึ้นมา แถวนี้น่าจะมีอะไรให้เราอีกไหมโอ้โหมาตรงนี้ได้ปืนนะผมเป็นเหมือนค่ายทหารว่ะ ไม่รู้ว่าตรงนี้จะมีอะไรอีกไหม แต่กูต้องเอาปืนออกมาก่อนถือปืน เอ็ม โฟร์ ไว้ไม่มีกระสุนก็ไม่มีประโยชน์นะครับเหมือนได้ยินเสียงใครตามมาหลอนครับผมหลอนหลอนเท้าตัวเองฝีเท้าตัวเอง เออขึ้นไปก่อน อุปะอุชา ไม่มีอะไร ก็ประมาณนี้เงียบสงบดีครับผม ผมรู้สึกจะแน่ใจแล้วครับผมว่าจากนี้จะไม่มีใครแน่นอนเลยเพราะดูลักษณะแล้วเนี่ยเราเดินเข้ามาถึง ตรงกลางค่ายแล้วเนี่ยยังไม่เจอใครเลย มา เข้าไปในตรงนี้อีกมาตรงนี้ก็มีตู้ล็อกเกอร์อีกหูยฟันเฟือง สองตู้ ไม่เหมือนกัน เอาละผมคิดว่าถ้าเราเอารถกระบะปิกอัพเราเนี่ยมาขนของตรงนี้จะง่ายที่สุดเลยแล้วก็ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยบ่ายสามแล้ว ตรงนี้ก็มีของอีกดูสิโอ้โหเชือกเกราะเสื้อเกราะปืน เอ็ม โฟร์ เหมือนกันโอ้โหชิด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 แม่ โอ้ อะไรวะเนี่ย เจอแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยอะ เอาละเอากูใส่เสื้อเกราะไม่ได้ซะงั้น อ่ะอีควิชนี่ใช้แล้วใส่เสื้อเกราะ <laughs> ดูไอ้จูกู ทำไมไม่มีกางเกงให้กูใส่ก่อนวะ มันดูทุเรศจัง มืดจังไหม รู้สึกว่าจะมืด เอาละฮะชมครับ ผมว่าผมไปเอารถยนต์มาก่อนนะครับรถปิกอัพเนี่ยเอามาขนของในนี้ซึ่งจะเข้ามาได้ไงเนี่ยปัญหาหนึ่ง จอดก็โคตรไกลเลยกูเฮ้ย อุตส่าห์นึกว่าจะใกล้แล้วเนี่ยเดินเพลินกันชมครับต้องกลับมาเอารถอีกซึ่งตอนนี้ระหว่างเดินกลับก็เช็คก่อนว่าแถวๆนี้มีน้ำมันให้เรารูดบ้างเปล่าด้วยดูดโอเค มาถึงรถแล้วไปเอา ของกันดีกว่า อ่ะ ตอนนี้น้ำมันเราก็ไม่ได้ใส่อ๋อใส่ไปเก้าลิตรแล้ว มีเป็นไรเราเติมน้ำมันไปแล้วนี่ว่า มาถึงนี่แล้วเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหวิ่งทะลุเลย <laughs> บ้าจริงรถอะไรเนี่ย เอาละถ้าเราจะเข้าไปในฐานเนี่ยผมสามารถแทรกได้หรือเปล่าแทรกระหว่างซอกไม้เนี่ย ไม่ได้ว่ะอีหอยหลอดเอ้ย โอเค ในเมื่อเข้าไปในฐานไม่ได้เดี๋ยวเราจะจอดรถไว้ตรงนี้เลยกันนะ นี่ แล้วก็หันกระบะท้ายมา อ่ะจากนั้นลงจากรถ เปิดฝาท้ายกระบะมาเดี๋ยวเราเอาขนของกันท่านผู้ชมครับ มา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 รีบเลยรีบเลยตอนนี้ กล่องตรงนี้ยังไม่รู้เลยดูซิเป็นพื้นที่ว่าง ได้กระสุนมาอีกโอ้โห เอามารีโหลดกระสุนหน่อยสิอ่ะอีกสองนัดเรียบร้อย อึ๊บอ๋อ มามานี่ ดูซิตรงนี้มีอะไรอีกไหมใบไม้ใบไม้ของเราโอเค กระสุนอีกโอ้ย เก็บไม่ได้ว่ะไม่เป็นไรท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเอาตู้ล็อกเกอร์ตรงนี้กว่าตู้ล็อกเกอร์มีสามารถใส่ของไปได้ โอเคจากนั้นเราก็จัดของมาใส่นี้กันเลยนี่จัดเข้าไปเลยตอนนี้รัวๆเร็วๆเลยครับผู้ชมครับจากนั้นเราก็แบกตู้นี้ออกไปไว้บนรถปิกอัพของเราไปกันเลยแล้วก็ต้องเอารีบมากลับมาเอาของอีกเยอะเลยที่ว่าที่เรายังเก็บไม่ได้เนี่ย อุ๊ปป่าเอาละมาจากนั้นเราก็วางไว้ก่อน แล้วก็กระโดดขึ้นไป move ใหม่ movement หน่อย จัดให้มันเป็นระเบียบหน่อยวางให้มันเป็นที่เป็นทางเลยสิหอยหลอดนี่โอเค อีกสองตู้สองตู้สามตู้เนี่ยข้างในไปเลยคือเราต้องวิ่งไปวิ่งมาอยู่ประมาณนี้แหละแล้วก็จำได้ว่าตรงนี้เรามีกระสุนด้วยที่เราเก็บไปไม่ได้เมื่อกี้กูเก็บได้แล้วตอนนี้อ่ะมีอาหารเครื่องดื่มด้วย แถวนี้มีอะไรอีกไหมเฮ้ยนี่มันคือ charcoal เหรอมันคืออะไรเฮ้อ น่าจะเป็นแร่ธาตุอะไรอย่างเนี่ยนี่ไงมันคือ charcoal อะไรอย่างเนี่ยผมไม่เคยรู้เหมือนกัน ตรงนี้มีอะไรไหมเฮ้ยมีกระเป๋าท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โหเพิ่มชื่อมาเลยกระสุนเอาละ รัวๆเลยพี่น้องชาวไทยทุกท่าน เอาละตอนนี้เวลากี่โมงแล้วเนี่ยโอ้ยห้าโมงแล้ว โอ้โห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 เร็วหน่อยสิ ตรงนี้อ่ะกล่องนี้ด้วยกล่องนี้ เออโอเคหยิบมาเลยวางไว้นี่ก่อนอ่ะ วางไว้นี่ก่อนเลยกันซึ่งบริเวณนี้ก็ไม่รู้จะมีอะไรยงบนอีกไหมเนี่ย ไม่มีแววว่าอ่ะตู้นี้ดูสิ หยิบมาเลยจากนั้นก็เดินไปเลย วางก่อนเอาของอีกตู้นี้ มาใส่นี่ก่อนเพื่อเรามากลับกลับมาเอาไม่ทัน จากนั้นเราก็เอาตู้ล็อกเกอร์ไปไปกันเลย เวลาก็ โอ้โห ห้าโมงแล้วเนี่ยห้าโมงสิบสองแล้วเนี่ยเอาละตู้ที่สามสำหรับวันนี้ วางไว้นั่นเลยยังมีอีกยังมีอีกหุยเฮ้ยรีบกลับไปเออเดี๋ยวไม่ทันกันเดินไปเดินมาท่านผู้ชมครับเจออีกกล่องอีกตรงนี้โอ้โห กล่องนู้นน่าจะเอาไปไม่ทันแล้วแหละ คือเราเดินไปเดินมาเจอแต่อาวุธเลยตอนเนี้ยระเบิดพวกเนี้ยมันเป็นค่ายทหารดีๆนี่เองอ่ะโอ้โหหลังจากที่เราครับเอ่อสร้างรถออกมาได้เนี่ยโอ้โห อะไรมันก็บรรเจิดขึ้นมาเยอะเลยทำให้เราเปิดโลกอ่ะอือหือ เดี๋ยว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 เราหามุมก่อนหมุนให้หมุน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 ทำให้วางได้เยอะหน่อยอ่ะ วางไปเลยเต็มหรือยังวะเนี่ย โอ้โห ท่านผู้ชมครับตอนนี้ซีซัดมากอะด้วยความที่กูโลภมากลาภน้อยแหละตอนนี้ <laughs> ขอให้ได้ของดีๆตอนนี้เรากำลังเก็บสัมภาระอยู่ใจเย็นๆเต็นท์ใหญ่เนี่ยเรายังไม่เข้าไปเลยว่าในเต็นท์ใหญ่เนี่ยมีอะไรบ้างเปิดไฟหน่อยแล้วกันนะจะได้สว่างไสว ซึ่งตอนนี้เราก็รีบอย่างรุนแรงเลยกล่องนี้ว่างเปล่ามาก ดูสิเต็นท์นี้เรามาแล้ว เต็นท์นี้ล่ะ เต็นท์นี้เราก็มาแล้วยังมาแล้วมันเต็นท์เดียวกันนี่วะไอ้หอยหลอด เจอกระสุนอีกกระสุนลูกซองโอ้โห ปิดไฟก่อนแล้วกัน เต็นท์นี้เต็นท์นี้เต็นท์นี้ เปิดไฟ กระสุนลูกซองอีกโอ้โห โอ้โหซิสาร์ซิสาร์ซิสาร์ด้วยความที่ของมันเยอะอ่ะโอ้โห โอ้โห ยังยังเจอเครื่องยนต์อีกกูหยิบมาเลยอือหยิบมา มันคืออะไรไม้ขีดไฟใช่ไหมเนี่ย โอ้ถังน้ำมันอีกโอ้โห อ่า อ่าซิสาร์ท่านผู้ชมครับโอ้โห อะไรมันจะมันปากกับเนี้ย ตรงนี้คืออะไรอ๋อก้อนหินก้อนหิน ก้อนหินเราไม่เอาค่อยเอาทีหลังใบไม้หยิบมาก่อนดูสิโอ้ยช่องสัมภาระเราอีกเยอะเลย ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าตรงนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเอ้ยไม่มีอะไรรีบไปตอนนี้เวลาจะหมดแล้ว เดี๋ยวซอมบี้จะมาเดี๋ยวเรากลับบ้านไม่ทันอีกโอ้โห แผ่นไม้แผ่นไม้ เชือกหรือเปล่าเนี่ยก้อนหินผมว่าผมกลับก่อนดีกว่าของประมาณนี้แหละน่าจะหมดแล้วแหละโอ้โห ท่านผู้ชมครับ stamina กูลดเหลือน้อยมากขอ eat ก่อนแล้วกันเพิ่ม stamina เอาละโอ้โห ห้าโมงครึ่งแล้ว ความซวยกำลังใจกันมาแล้วคืออะไรกูหยิบไปก่อนไม่รู้ไม่สนไม่ชี้ไม่แนะเอาละ มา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  กล่องนี้หยิบมาเลย อู้ว้าไปกันได้เลยครับผมก็มาตรงนี้นะครับผมก็ได้ปืนแบบว่าสองกระบอกเลยก็คือ เอ็ม โฟร์ สองกระบอกโอ้โหยิงกันมันมือแน่มึงเอ้ย เอาละแม่กระบะปิกอัพโกโรใช้งานได้ผลจริงๆเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะอีหอยหลอด เดี๋ยววางก่อน อือแล้วก็ปิดไฟกระบะเฮ้ยโอ้โห กูกลับบ้านดีกว่ามืดแล้วตอนเนี้ยเอ้ยห้าโมงห้าโมงแล้วจะหกโมงแล้ว กลับบ้านกลับบ้าน สตาร์ทรถสิหอยหลอด เอาละสตาร์ทแล้วเอ๊ะเบรกก่อนนะครับความรู้สึกผมเหมือนเราจะ หยิบถังน้ำมันมาหรือเปล่าโอเค ตอนนี้ผมได้ถังน้ำมันที่ผม loot มาเนี่ยที่ผมไปดูดจากถังน้ำมันเออรถคันอื่นเนี่ยได้มาเจ็ดลิตรส่วนถังที่เรา เออได้มาเองเนี่ยประมาณสี่ลิตร โอเค จากนั้นเราก็ไปกันต่อเลย สตาร์ทเครื่องก่อนมา โอ้ดู น เฮ้ยเอ้ยหันดูข้างหลังหน่อยสิของหล่นหรือเปล่าเนี่ย หล่นหรือเปล่าไม่หล่นพี่น้องไม่หล่นไม่หล่น จัดกันต่อเลยไปโอ้ดู ดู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  ปูนต้องระวังด้วยนะครับไอ้พวกบ้านโจรเนี่ยอันตรายอยู่พยายามขี่เลียบซ้ายหน่อยนะครับ นี่ด้านขวามีบ้านโจรอยู่ พ้นมาแล้วเลยมาแล้วพ้นเลยมาแล้ว แนน รีบกลับบ้านก่อนอีกอุ้ยอุ้ยตรงนี้รู้สึกว่าทางซิกแซกเยอะมาก โอ้โหตูดูนอ่ามาออกฝั่งนี้ได้อยู่นี่ระดับใบขับขี่แบบมหากาฬเลยครับผมใบขับขี่ตลอดชีวิตครับผมแม่ระดับผมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วเนื่องจากโดนตำรวจยึดตลอดชีวิตแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยแบบขี่เอาละจะถึงบ้านแล้วเหี้ยน้อยรอดเอ้ยโอ้โหดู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  เอาละจากนั้นถอยหลังดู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  ถอยเข้าอู่ถอยเข้าซองเฮ้ยไม่เอาดีกว่าคุณผู้ชมครับ เรามีประตูบ้านที่ค่อนข้างใหญ่ๆนะเราจะซีเรียสทำไมเปิดประตูเดี๋ยวผมจะถอยเข้าไปข้างในเลยครับ เอ้ยฉลาดชิบหายกู แม่ เอาละ ขึ้นไหมครับ ว่าแต่กูมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยกระจกข้างไม่ก็มองไม่ชัดถอยได้หรือเปล่าเนี่ยเหมือนจะล้อจะฟรีล้อจะฟรีได้อยู่ได้อยู่ถอยได้อยู่เอาละเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่สุดยังเนี่ยสุดซอยยังแบบนึงนะครับเอ้ยชีสอย่างนี้สิครับ นี่เปิดประตูบ้าน อีหอยหลอดนี่ เอาละฮะชมครับนี่ดับเครื่องก่อนครับเปลืองน้ำมัน โอเคดับเครื่องเรียบร้อย จากนั้นเราก็นี่ โอ้โห แน่นเอียดเลยพี่น้อง <laughs> โอ้โห กูทำอะไรกันเนี่ย นี่เป็นไงล่ะครับแจ่มไหมแจ่มไหมเดี๋ยวเราลองถอยหลังมาอีกสักนิดไหมเพื่อที่ความเอ่อจะได้ แล้วก็ชิดซ้ายหน่อยนะกันเบียดซ้ายหน่อยเบียดไปฝั่งขวาดีกว่าฝั่งซ้ายเราใช้งานบ่อยนัก โอ้ยเบาๆหน่อยสิ โอ้ย เอาละแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสิโอเค ประมาณนี้นั่นแหละนั่นแหละ นี่แจ่มไหมครับพี่น้อง <laughs> โอ้โห รถบรรทุกนี่ครับรถครั้งแรกก็จัดงานเลยแล้วก็ได้ปืนโอ้โห ยางแจม อือหือ นี่ดีดีเป็นไงล่ะครับ อือหือปืนใหม่รถใหม่ อย่างสวย โอเค มาเพื่อไม่เสียนาฬิกาเราจะเอากระสุนปืนที่เราเคยมีมาเนี่ย reload ดูซิครับว่าใช้กับปืนอะไร อันนี้ rifle armor ตอนนี้รีรีโวเวอร์ น่าจะใช้รีโวเวอร์หรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันเออใช่นั่นไงใช้รีโวเวอร์ มีอีกไหมรีโวเวอร์เนี่ยไม่ใช้รีโวเวอร์ผู้ชมครับคนละกระสุน โอเคเอาลูกซองมา reload กระสุนก่อนแล้วกัน ลูกซองเนี่ยนี่ลูกซองจัดไปอีก อ่าห้านัดเลย reload กระสุนไป ดับเครื่องก่อนสิเอาให้หลอดกูลืมดับเครื่องว่ะ โอเค ดับเครื่องเรียบร้อยลงจากรถประมาณนี้ โอเคท่านผู้ชมครับนี่สุดท้ายก็ อย่างนี้เองเอาละเราขนของลงมา วาง สัมภาระลงมาเลย วางโอ้โหบุกค่ายทหารได้ปืนด้วย นี่เอามาอีก เอ้ย ติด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  เอาละแล้วก็จัดวางไว้ตรงนี้ก่อนโอเค วาง ประมาณนี้ เอ่อไอ้สองตู้นะไว้ข้างบนก่อนแล้วกันกูกูไม่มีที่ไว้ข้างล่างแล้วเนี่ย ไหนดูหน่อยซิไอ้ที่หนังเนี่ยพวกเนี้ยมันจะหมดอายุหรือเปล่าเนื้อพวกเนี้ยเนื่องจากเราไม่ได้ใช้งานเลย นั่นไง เหมือนมันจะหายไปไหนหมดแล้วเนี่ยอยู่ตู้นี้หรือเปล่าเอออยู่ตู้นี้ เอ้ย เอาละฮะชมครับตอนนี้เราก็เอาของมาไว้เรียบร้อยแล้วแหละโอ้โห อี พี นี้ก็จัดไปซะเยอะเลยอุตส่าห์ขับรถได้แล้วครับชมครับเอาเป็นว่าสุดท้ายมาต้องแพ้ลาอีกแล้วชมครับเพราะลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายท่านผู้ชมครับไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับ อี พี นี้ก็จัดซะโอ้ยซะดิบๆเลยแล้วได้ปืนมานี่ปืน ไอ เอ็ม โฟร์ นะครับค่อนข้างจะดูดีหน่อยครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่กดติดตามผมและก็รับชมช่องนี้ครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บ